ใกล้วันคริสต์มาสนะคะ ป้าทุนดีก็มีการบ้านนะคะ ก็ต้องค้นหาเครื่องประดับ ที่เหมาะกับเทศกาลนะคะ เทศกาลทุกเทศกาลนะป้าทุนดีก็จะพยายามแต่งตัวเอาไว้สะดุดตา น้องๆนะคะ ต่างหูแบบนี้ป้าทุนดีซื้อมาหลายคู่จากออสเตรเลียค่ะ มาแจกเพื่อนบ้างน้องบ้าง บางคนก็ยังเก็บเอาไว้ ป้าก็สุดปลื้ม บางคนบอกว่าฉันแก่แล้ว ถือว่าเป็นการพูดจาหยาบคายก็ต้องยิ่งแต่งสิคะให้เหมือนกับฝรั่ง นะคะ แต่งตัวให้มีความสวยสดชื่นเข้าไว้ค่ะ อันนี้ก็เป็นต่างหูเป็นรูปแตงโมค่ะ ป้าทุนดีจำได้ว่าซื้อมาจากออสเตรียนะ แล้วก็ใส่อยู่บ่อยๆ แต่ส่วนใหญ่จะใช้ใส่ในเวลากลางคืนนะคะ แวววาวสวยนะคะ ก็เป็นอะไรที่ป้าชอบ แล้วก็ใช้ค่อนข้างคุ้มนะคะ แล้วชิ้นนี้ก็เป็นสีเข้ากับเทศกาลคริสต์มาสเช่นกันค่ะ เป็นทั้งผ้าผูกผม ผ้าโพกศีรษะนะคะ แล้วก็ผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ เป็นได้สารพัดนะคะ อันนี้ ป้าก็รักเขามาก แล้วก็ใช้เขาจนคุ้มจริงๆเลยค่ะ กระทั่งผ้า สวมมือกันร้อนน่ะนะคะ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสน่ะ ป้ายังยังหามาให้สีสันเข้ากับเทศกาลเลยค่ะ รีบใช้ค่ะ ไม่งั้นแก่แล้วไม่รู้ว่าลูกจะเอาไปทิ้งไว้ที่ไหนอย่างไรนะคะ คิดว่าใช้ให้คุ้มที่สุด ให้จิตใจมีความสุขสดชื่น ไม่ว่าเราจะอยู่ในกิจกรรมใดนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมป้าทุนดีนะคะ บางเรื่อง ก็ไร้สาระ แต่ป้าว่ามีคุณค่าสำหรับคนที่ชอบนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ แชร์ แล้วก็ติดตามให้กับป้าทุนดีด้วย ขอบคุณอย่างสูงค่ะ